ใส่ปุ๋ย หกสามสาม ขี้ค้างคาว ใบเขียวเข้มใบดำใบมันเงาจริงไหม ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันหวยออกกลางเดือนนะ ปกติแล้ววันหวยออกกลางเดือนผมก็จะใส่ตัวหกสามสามขี้ค้างคาวอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็มีคำถามเข้ามานะครับว่า มันดีอย่างไรนะครับ ก็ดูจากใบทุเรียนของผมนะครับ เนื่องจากว่าในแปลงผมนะ ผมใช้ตัวหกสามสามขี้ค้างคาวเนี่ยเป็นหลักนะครับ เป็นหลักเลยก็คือจะใช้ในปริมาณที่เยอะนะครับส่วนปุ๋ยเคมีผมใช้เสริมนะครับ ผมใช้เสริมเน้นว่าเสริมนะ อย่างต้นนี้นะครับหกสามสามขี้ค้างคาวผมใส่ประมาณ สามถึงสี่ กำมือนะครับ แต่ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีเนี่ยผมจะใส่แค่ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะเท่านั้นนะครับอ่า แล้วทำไมมันถึงใบดำใบ มันเงานะครับ ใบเขียวเข้มนะครับ ก็เพราะว่าอย่าง หกสามสามอินทรีย์เคมีนะครับ ที่ผสมขี้ค้างคาวนะครับเขาจะมีแร่ธาตุครบถ้วนนะครับ มีทั้งธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมนะครับ ซึ่งถ้าใครติดตามช่องผมอยู่เนี่ยก็จะทราบนะครับ ผมก็จะอธิบายเกี่ยวกับข้อดีของการใช้หกสามสามขี้ค้างคาวอยู่บ่อยๆนะ เพราะว่าผมเองนั้น ทดลองใช้แล้วมันได้ผลดีนะครับ มันได้ผลดีก็เลยแนะนำนะครับอ่ะ ก็วันนี้นะครับก็ถึงรอบการใส่นะครับ การใส่ของผมนะครับ ผมก็จะกำใส่นะครับ โดยใส่บริเวณกลางทรงพุ่มออกมาจนถึงปลายทรงพุ่มนะครับ เพราะว่าการปลูกของผมเป็นการปลูกแบบยกโคกนะ เมื่อเราใส่กลางทรงพุ่มถึงปลายทรงพุ่มนะครับ เวลาเราลดน้ำลงไปเนี่ย เดี๋ยว น้ำมันก็จะไปนำพาปุ๋ยเนี่ยลงออกไปด้านนอกได้นะครับ มันจะทำให้ปุ๋ยของเราเนี่ยไปถึงปลายรากทุเรียนได้นั่นเองนะ ส่วนถ้าท่านใดปลูกแบบอ่าราบๆนะครับ ปลูกแนวราบนะครับ ก็ควรที่จะใส่ อ่าปลายทรงพุ่มออกมาด้านนอกนะครับ ไม่ควรใส่เหมือนผมนะอ่าแต่นะครับ ตัวอินทรีย์เคมีตัวนี้นะครับหกสามสามขี้ค้างคาวตัวนี้มันมีเคมีในปริมาณที่น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านสามารถใส่ชิดโคนต้นได้นะ แต่ควรที่จะใส่บางๆนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับอ่ะถ้าท่านจะใส่ชิดโคนต้นนะครับ ถ้าท่านจะใส่ชิดโคนต้นเนี่ย ท่านควรที่จะใส่บางๆนะครับอ่ะบางๆโรยบางๆเนี่ยใส่ได้นะครับ เพราะว่าอ่าตัวนี้นะครับมันมีตัวจุลินทรีย์ที่สามารถช่วยในการป้องกันตัวเชื้อไฟทอปธอร่าได้ด้วยนะอ่าโอเคนะครับ ทีนี้วิธีการใส่ของผมนะครับ ผมก็จะโรยบางๆนะครับโรยบางๆ บริเวณกลางทรงพุ่มถึงปลายทรงพุ่มนะ ผมก็จะโรยประมาณนี้นะครับโรยประมาณนี้อ่าบางๆนะครับ หมดแล้วเราก็กำมาใหม่นะครับ โรยประมาณนี้นะครับ อ่าเพราะว่าของผมอย่างที่อ่าบอกนะครับ ว่าของผมปลูกแบบยกโคกนะครับ เพราะฉะนั้นอ่าบริเวณที่ผมใส่เนี่ยก็คือกลางทรงพุ่มจนถึงปลายทรงพุ่มนะ เดี๋ยวเวลาเราลดน้ำนะครับ ปุ๋ยเขาก็จะอ่าไหลออกมาด้านนอกเองนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ อีกอีกนิดนึงนะครับ อ่าประมาณนี้นะ อย่างที่บอกนะครับ ท่านสามารถใส่ชิดโคนต้นได้นะ แต่ว่าต้องโรยแบบบางๆนะครับ อย่าโรยอย่าโรยเยอะเช่นกันนะครับ ถ้าเราโรยเยอะเช่นกัน ถ้าเราโรยเยอะเนี่ยอาจจะทำให้อ่าเขาเค็มปุ๋ยได้เช่นกันนะ เพราะว่ามันมีส่วนผสมของปุ๋ยเคมีนะครับอ่ะเดี๋ยวไปชมอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ ผมก็จะโรยประมาณอ่า กลาง กลางทรงพุ่มนะครับ ออกมานะ จนถึงปลายทรงพุ่มนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับโรยนะครับ ถ้ากิ่งเรามันต่ำก็ลอดใต้กิ่งไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ สองกรัมนะครับ กรัมที่สามนะครับ อันนี้กรัมที่สี่นะครับ สี่กำมือนะอ่าประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ หวานหวานไปรอบโคนต้นสักเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ บางๆก็พอนะอ่าบางๆก็พอนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมอีกต้นนึงครับ ที่มีขนาดเล็กกว่านี้นะครับ อ่า ต้นนี้นะครับ ก็อ่า นี่นะครับ ต้นนี้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ก็ใส่ประมาณ เช่นเดิมนะครับ กลางทรงพุ่มออกมาจนหาปลายปลายทรงพุ่มนะครับ ประมาณนี้นะ อ่า นี่นะครับ โรยไปเลยนะครับ สามกรัมนะครับประมาณโดยประมาณนะครับสามกรัมพอดีนะครับ แล้วก็หว่านบริเวณโคนต้นสักเล็กน้อยนะครับ เก็บใบไม้ออกสักหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูต้นนู้นนะครับ นี่นะครับ ใส่ออกมาเลยครับ กลางทรงพุ่มถึงปลายนะครับ ของผมเนี่ยอ่ารอบนี้นะครับ รอบนี้ผมเอาตัวปุ๋ยหกสามสามขี้ค้างคาวมาจำนวนห้ากิโลนะครับ ผมใช้ไป ราวๆสี่กิโลนะราวๆสี่กิโลนะครับ จากอ่าทุเรียนเล็กของผมนะครับ ทั้งหมดสี่สิบห้าต้นนะครับ ใส่ไปประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ นี่อันนี้ผมเอามาห้ากิโลนะ เหลือประมาณนี้นะครับ เหลือประมาณสักกิโลนึงนะครับ กิโลหน่อยๆนะอ่ะซึ่งผมต้นอื่นเนี่ยที่อ่าผมไม่ได้พาไปชมเนี่ยผมเดินใส่ไปหมดแล้วนะครับเมื่อเช้านะครับไปเดี๋ยวไปดูวิธีการถัดไปนะครับ หลังจากที่ใส่ปุ๋ยหกสามสามนะครับ ผมก็จะทำการลดน้ำนะครับ ลดตัวโพแทสเซียมฮิวเมตทับปุ๋ยของผมนะ อ่ะ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นตัวโพแทสเซียมฮิวเมตนะครับ ที่ผมผสมไว้แล้วนะครับอ่าวันนี้ ก็จะ ใช้โพแทสเซียมฮิวเมตลดทับปุ๋ยเช่นเดิมทุกครั้งนะครับ ที่ผมใช้นะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมจะใช้ไตรโคเดอร์มาด้วยนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้ทำการใส่ปุ๋ยคอกไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรหมั่นที่จะเพาะเชื้อไตรโคเดอร์มาด้วยนะอ่า ทุกครั้งนะครับ ผมก็จะใช้ไตรโคเดอร์มานะครับ ก็ หนึ่งร้อยซีซีนะครับ โอ้ยลืมเขย่าขวดนะครับ หนึ่งนะครับ ก็คือห้าฝานะห้าฝานะ สองนะครับ สาม สี่ อ่ะไตรโคเดอร์มาห้าฝานะครับ เพราะว่าอย่างที่พูดไปนะครับ ถ้าหากถ้าเราใช้ปุ๋ยคอกเนี่ยเราควรที่จะเพาะเชื้อไตรโคเดอร์มาเขาบ่อยๆนะ ถ้าช่วงที่ผมใส่ใหม่ๆเนี่ยผมจะใช้ทุกเจ็ดวันเลยนะครับ ก็คือเป็นการเพาะเชื้อไตรโคเดอร์มานั่นเองนะครับอ่ะเสร็จแล้วก็มาเปิด ระบบสปริงเกอร์นะครับอ่าถ้ากรณีที่ผมใส่ปุ๋ยเนี่ยผมก็จะเปิดพร้อมกันทั้งเก้าสิบหัวเลยนะ เพื่อที่จะให้ไตรโคเดอร์มานะครับ แล้วก็อ่า โพแทสเซียมฮิวเมตเนี่ยเขาเข้าไปที่ระบบรากนะครับ เดี๋ยวผมจะดูน้ำก่อนนะครับ ให้น้ำออกที่หัวสปริงเกอร์ทุกหัวก่อนนะ ครับเมื่อน้ำออกที่หัวสปริงเกอร์ดีทุกหัวแล้วนะ ผมก็จะทำการเปิดระบบดูดปุ๋ยหน้าปั๊มนะครับ ให้เขาปล่อยปุ๋ยไปนะ อ่า เขาก็เริ่มดูดไปแล้วนะครับ ของผมเนี่ยระบบวาล์วเนี่ยผมจะทำไว้ตรงนี้หมดเลยนะ คือเราสามารถ control ได้จากที่นี่ที่เดียวนะครับ ไปทั่วสวนเลยนะ อ่า ก็ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็โพแทสเซียมฮิวเมตกับไตรโคเดอร์มาก็ออกไปที่ต้นทุเรียนผมแล้วนะครับ อ่ะไปดูที่ต้นทุเรียนนะครับ นี่นะครับ อ่าเห็นไหมนี่นี่นะครับอ่าปุ๋ยขี้ควายหมักของผมนะครับ ที่ผมใส่ไว้นะครับ อ่านี่นะครับ น้ำก็จะออกสีออกอ่าน้ำตาลน้ำตาลนะครับ หน่อยนะ เพราะว่าจะเป็นตัวโพแทสเซียมฮิวเมตผสมกับไตรโคเดอร์มานะครับ คือต้องเราต้องหมั่นเพาะเชื้อนะครับ ถ้าเราจะใช้ อ่าปุ๋ยคอกหมักนะครับ หรืออ่าถ้าเราคุมดินนะครับ เราก็ต้องหมั่นเพาะเชื้อนะ ยิ่งอย่างที่ผมอธิบายไปนะครับ ถ้าเป็นทุเรียนปลูกใหม่นะครับ ก็แนะนำให้เพาะเชื้อทุกเจ็ดวันเป็นเป็นระยะเวลาสักหนึ่งเดือนก่อนนะ หรืออ่าถ้าเป็นใส่ปุ๋ยคอกใหม่ๆ ก็เช่นกันนะครับ เราก็ควรเพาะเชื้อไตรโคเดอร์มาเนี่ยทุกเจ็ดวันระยะเวลาสักหนึ่งเดือนก่อนนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ